Tukta Style สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกระทงจากอาหารปลากันนะคะ เรามาทำฐานกันก่อนนะคะ นำอาหารปลาแตะน้ำเล็กน้อย แล้วนำมาเรียงต่อกันในแนวนอน ทำ2ชั้นนะคะ ตุ๊กตาใช้อาหารปลา5เซน พิมพ์ขนาด7นิ้วค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ในพิมพ์ให้เซ็ตตัวสักครู่ แล้วค่อยนำออกจากพิมพ์นะคะ หัวเป็ด ตุ๊กตาจะใช้อาหารปลา8เซนนะคะ นำมาแตะน้ำเล็กน้อยแล้วเรียงต่อกัน12ชิ้น แล้วจัดทรงให้เป็นวงรีนะคะ นำอาหารปลา3ชิ้นมาติดกันเพื่อทำเป็นไส้ตรงกลาง บีบให้แน่นติดกัน แล้วคลึงส่วนหัวกับส่วนท้ายกับโต๊ะให้โค้งมน คลึงตรงกลางด้วยนะคะ ใช้สากหรือขวดแก้วช่วยคลึงเพื่อให้เนียนสวยมากขึ้นค่ะ มาปิดหัวเป็ดกันนะคะ นำอาหารปลา8เซนมาหั่นครึ่งตามแนวยาว รีดให้แบน แตะน้ำเล็กน้อยแล้วนำมาปิดหัวได้เลยนะคะ แล้วใช้สากช่วยคลึงให้เนียนสวยค่ะ หัวเป็ด ใช้อาหารปลา 5 เซน 2 ชิ้นแตะน้ำแล้วนำมาติดกัน หั่นขนาดความยาวตามต้องการ แล้วนำไปติดกับหัวเป็ดได้เลยนะคะ แก้มเป็ด นำอาหารปลา 5 เซนมาหั่นตามแนวยาว รีดให้แบนนะคะ แล้วใช้เครื่องเจาะกระดาษเป็นตัวช่วยค่ะ หรือจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ ปากของเป็ด ปากบน นำอาหารปลา 5 เซนมาบีบส่วนปลายทั้งสองข้างให้แบน แล้วนำอาหารปลาอีก1ชิ้นมาติดเพื่อทำเป็นปากล่างค่ะ แล้วจัดทรงให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนำไปประกอบหน้าเป็ดตามคลิปได้เลยนะคะ ต้นหญ้า นำอาหารปลา 5 เซนมาหั่นครึ่งแล้วนำมาติดกันค่ะ ก้อนหิน นำอาหารปลา 5 เซนมาหั่นสั้นยาวตามต้องการได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายประกอบกระทงตามคลิปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ